นี่มาแต่กันปลากับพากันย่างปลากินโลด
หิวข้าวหิวข้าวอีกแล้ว
ปลากะ ปลากับปลากด ปลากดปลาเสื่อม
ไปตีมาไปเลย เกือบไว้เลยย่า
มีปลากดปลา
เกือบเกือไว้ไม่ใช่เจ้า
เสื่อม สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่ามื้อนี้ก็ เฮาสิได้ย้ายไปอยู่บ่อนใหม่แต่บัดนี้เฮาก็สิเดินทางไปก่อนนะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวเข้าบ่ดอนก็เอารถไถไป เดี๋ยวตอนนี้ก็บ่แอด ลงไป ต่อไก่ก่อนทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิเอารถไปเก็บไว้บ่อนที่พักพุ่นแหละ เอาไปไว้ก่อน แล้วก็เข้าบ่อดอนก็มาทีหลังนะ นี่ก็เดี๋ยวเฮาจอดรถป้าไว้นี้นะ โอ้ บ่อนพักก็น่าสิอยู่ลุ่มพุ่นแหละทุกคน เพราะว่าแต่ละคนมาค่ะ มักอยู่ลุ่มนะช่วงนี้ถือว่า มานี่พวกใบไม้ใบหยังนี่โอ้ เขียวนะทุกคนเพราะว่าฝนตกครับ ฝนตกแล้วก็ ถือว่าเริ่มอุดมสมบูรณ์คือเก่าแหละถ้าเข้าช่วงหน้าฝนนี่สิงามเป็นพิเศษนะ ตอนนี้น้ำตามชายห้วยนี่หลายๆโอ้นกนะ นกแต้มปูน นกที่ ตะกี้เคยยิงอยู่นะที่เพิ่นว่า มีราคา 4-5 พัน มันฮ้องได้หลายเสียงเด้อทุกคนนกอันนี้ ฮ้องแบบว่าเปลี่ยนเสียงตลอด พอตกแบบว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็ เริ่มสวยงามนะทุกคนแถวๆนี่ แบบว่าเบิ่งแล้วมัน อันนั้นในหูในตา มันบ่แห้งแล้งคือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่แห้งแล้งแบบว่า เบิ่งพวกใบไม้อิหยังก็ บ่เป็นตาเบิ่งนะ ผักหนาม ผักหนามก็แถวๆแคมนี่ก็ พอฝนตกใส่แล้วก็ มันก็ออกนะทุกคน โอ้ ผักหนามหลายนะทุกคนแถวนี้ หมากอันนี้มีฮอยกัดนะทุกคน บ่ฮู้ว่าหยัง บ่ฮู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดใดนะ ที่ว่ามันกิน ช่วงนี้ฝนมันตกแล้วก็เบิ่งน้ำนะ น้ำแถวนี่ก็อุดมสมบูรณ์แหละ ถือว่าน้ำหลายนะ น้ำมันไหลผ่านอยู่ มันเลยใสทุกคน น้ำก็ ตอนนี้เฮาเลาะไปเลาะมากะพี้ ฮอดอ่างปรากฏแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวอะไรกะ นี่ก็ถือว่าเดินทางมาไกลอยู่นะ โอ้ นก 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 จักนกหยังทุกคน หลายๆ ตัวบักใหญ่นึงเด้ ตอนนี้ลมก็เย็น ลมเย็นจ่อยๆเลยนะ เดี๋ยวคือฝนสิตกนี่ทุกคน เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิเลาะหาผักหนามเมือพร้อมนะ ไก่ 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 ไก่ป่า ไก่ป่า เสียงมันคันอยู่ มันคันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ เสียงไก่ป่าอยู่พู้นนะ แต่ว่าเฮาต่อ เฮาเอาโทรศัพท์วางไว้หั่น วางไว้หลุม เดี๋ยวเบิ่งนำกันทุกคนว่ามันสิเข้าหรือบ่ คันอยู่หว่างเก่านะทุกคน บ่เข้า น่าสิเป็น หรือว่าสิเป็นทีมงานเฮาต่อบ่ ยิงไก่ต่อกันจะบ่แฮง นี่ก็เฮาเดินทางกลับมายังที่พักเฮา บ่ฮู้ว่าทีมงานเฮานี่มาหรือยังนะ ถ้าเวลาฝนตกมาอยู่นี่แหละทุกคน อยู่ใกล้ๆกันกับบ่อนพักนะ บ่อนพักเฮาอยู่เทิง แต่เวลานะก็พากันลงมาพักอยู่นี้ ถ้าเกิดว่าฝนตกฝนหยังนะ สบายเลย โอ้ มีกับโก้ บางทีก็มีงูมีหยังนะอยู่ในนี้ แต่ละเทื่อที่มานะ ถ้าคนบ่ได้เข้ามาอยู่เฮิงๆแนวนี้ พอมาอีกเทื่อหนึ่งนี่เห็นงูแล้วแหละอยู่แถวนี้ โอ้ ทีมงานเฮาก็พากันมาเลย สงสัยไปหาจิกสาน อะไรมาแต่หึงแล้วบ่
มาเฮิงเติบมาได้
เออ โอ้
กำลังจะนึ่งข้าวอยู่
มันพักน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ ฮะ
มาอยู่ผักน้ำลายอยู่ได้ผักน้ำนะ
โอ้นี่ อันไปได้ลวกผักน้ำนี่กินกับ พวก ขวานกแจ่วนกกะโอ้ยแซ่บเลย
สุดยอดเลยเนาะ
นึ่งข้าวบ่วันนี้
นึ่งข้าวก่อน นึ่งข้าวทาหัวหน้าดอนก่อน
เออเพิ่นไปซะ
ขึ้นไป สีสารมาแกงชนกเพิ่นเรา
เออ ถือว่าของกินเฮาน่ะมีแล้วมื้อนี้ฮะ มี นก แล้วก็ นกที่ปิ้งไว้พร้อมเนาะ มีนกข้อแล้วก็นก อันนี้อีกที่ยังบ่ได้คั่วนี่อีกอันนี้ยังบ่ทันได้ลกปีกอิหยังนะ แล้วก็ นกข้อก็3โตว แล้วก็นก ยังอีกนกอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็ถือว่า ได้ของอยู่ของกินอยู่ทุกคน มื้อนี้ถ้าเกิดว่าทีมงานแต่ละคนมารวมกันหมดบ่มีหยังกินก็นั่นแหละ ของกินเฮาก็ถือว่าเพียบอยู่มื้อนี้ แล้วก็บวกผักน้ำเข้าไปอีก ไม้ที่เอามาดังนี่ก็บ่ได้ธรรมดาเลยนี่ ไม้ขะยูง แต่ว่ามันจะเป็นน้ำมันได้ทุกคน เป็นน้ำมันเนาะอันนี้ ไม้ขะยูง
มันก็ยุ่งมันประดงเป็นน้ำมันมัน
เออ ถ้าเป็นแบบ ต้นใหญ่ๆนี่เป็นราคาเลย
เออ
ขายต้นหนึ่งจักก็ รวยเลยก็บ่จักต้นใหญ่ๆอะไรนะ
นี่
ส่วนหลายบ่ค่อยมีเนาะ
นกที่หัวหน้าดอนเพิ่นได้มา แล้วเฮาก็สิจี้ ไว้ยามมันเน่า
แล้วก็มีนกข้ออีกได้เนาะ
นกคออีกต่างหาก
นกข้ออีกต่างหากโอ้ ถือว่าคักและของกินเฮามื้อนี้
แม่น พอได้กินนะ
นี่คือ เพิ่งได้นี่ฮะไปกับผ่านแอปเพิ่นนะ แล้วก็ ต่อไก่แต่ว่าเฮาอยู่คนละภาคกัน เฮาอยู่คนละภาคกันแต่ว่ามันไปหาเพิ่น แต่ได้ยินเสียงดังแล้วบาดหนึ่งแต่ว่าอุ่นใจแล้วล่ะ คิดว่าน่าสิได้ เฮาก็เลยบ่ได้ถาม แล้วก็นี่ก็เลยย่างออกมาเลยนะเพราะว่าเห็นทางไหนยิงแหละคิดว่าได้แล้วเสียงก็เงียบไปเลย หรือว่าอาจจะยิงไก่ตัวเองก็บ่จัก <laughs> ไก่ก็บ่เห็นคันเลยนะ
เออ
เงียบกิ๊บเลยอ่ะ
ที่โลลุงมาเนาะ
ตาพันกับบ่มานมื้อนี้
เพื่อขากล้องครับ
อันห้านั่นก็บ่ ห้าบอลจะเว้านั่นคือบ่เห็น
อ้าว แต่ได้จะบ่เฮ็ดมื้อนี้ก็ไปยิง
อยู่เชื่อ
นกเป่าก็ยิงเอาอยู่กบมังไห้นะ
ไปตามหากกมาให้นั่นแหละ
แล
อะไร
ตามหากกมาให้นั่นตั้งแต่หึง บ่เห็น เอาเลยอันนี้ว่า
ผมเนี่ย
แต่ให้แน่พาน่ะ
เผา
เอาไว้นะ
เอ็ดไปปะ
เฮ็ดคลิปก็ขี้ขาน
อ่ะได้ไหม
ไป
แล้วพี่เอาไก่นะฮะ
ข้าวยากกับโลกอันนี้บ่โลกนี้ไว้บ่
เออ ลวก
อืมโลโลปกติหน้านี้ ฮะ
เสื้อทับโลดนะนะ
ต้มบ่แม่นลวก
ต้มผัก อ่ะต้มไก่แซ่บตัวเนาะ
โลกพักโลกหญ้า
มีไหมนี่อ่อนผักอะไรเนาะ
โอ้ ต้มผักน้ำ ต้มผักน้ำกินกับ
กับ
ลาบบ่
แม่เฮ็ดลาบ
ลาบนก
ลาบนกข้อ
ลาบนกข้อโอ้คักเลย นี่เป็นพ่อครัวเฮ็ดกินแซ่บแล้วเขาให้เฮ็ดตลอดเลย
แม่นล่ะ
<laughs>
บังเอิญได้ชื่อแทนนะ
เออ โอ้หลายอยู่แล้วเนาะ
ได้
โอ้เพียงขัดเพิ่นผู้นี้กับพ่อเพิ่น
อ่า
โย
ยอมนอนอยู่
ยิงลงนี้เลยได้
อะไรนอนนี่บ่
เอามุงนี้แล้วได้
โอ้เบิ่งได้ฮอดลุมแล้วได้
โอ้ ตกลงนี่ก็
เออ
ฮอดเลยลือ
ใช่แล้วบ่หอดหลุมใส่ยันพุ้นน่ะ
<laughs>
จัดการนก
โอ้ลงมือเองบ่มันนี่
โอ้มือเองอย่างนี้เลย เดี๋ยวเฮ็ดกินชูทีมงานกินก็ไม่ได้เฮ็ด
นี่อยู่มา
หลาย
เออ
หลายเทื่อแล้ว
เฮ็ดหยังลาบบ่
โอ้ลาบแบบนี้เลย
โซฟี
ลาบ
นกคอนกคอ
มือเนาะ
นกคอ
ยามมีเฮ็ดได้ และพาหลายปีละ
เออเดี๋ยวท่านผู้ชมมาบอกเฮาไปดูเลย
ครับ
นอนจะรับล่ะ
ลาบนกมาบ่
มีแล้ว เชื่อหลายเดี๋ยวเพชร
เฮ็ดให้แซ่บ
อันนี้ก็นกที่เรือนะ
กินเนาะ
หลับนกข้อโอ้คักกะลี
โดยซื้อลาบผมเนี่ยอาม่านะพี่น้อง อย่างคือก็ทำกันเลย เอาเอาเลย ตั้งไหม เล่นแบบนี้
เฮ้บก่อนเลยเอา
น้ำสดก็พอแล้ว
แกงหน่อไม้
เพื่อมอนเนาะ
มีอิ่ม
แกงหน่อไม้บ่มียะนาง
เอารถเข้าคัตมาด
เบิ่ง
นี่ คักโลดคะแนนนี้
เอาก้อนบัดเนี่ย
เออน้ำมันก็แซ่บไปอีกอย่างเนาะ
กินแกงหน่อไม้ลาบนกข้อ ต้มกะเปะมาพี่น้องแซ่บๆเดียวบัด
อ่ะนี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวสิได้ไปหาการป่าทุกคน นี่ก็เดี๋ยวถ้าติดตาม ไปเบิ่งนำกันนะว่าสิได้หรือสิบ่ได้ ได้แล้วตัวหนึ่ง ถอดเด้อ จึ๊บ โอ้เรียบร้อย อึบ โอ้ปลากดหลายเลย แถวนี้
เอาตัวนี้ตัวนี้
นี่มาแต่กันป้ากับพากันย่างปลากินโลด
หิวข้าวหิวข้าวอีกแล้ว
ป้าก็ ป้ากับปลากด ปลากดปลาเสื่อม
มีแต่ของแซ่บ
เออ จำสิกิน บัดยามมีเนาะ
ๆยามมี
เออยามมีเลยให้กินเต็มที่
ยามมีก็
ยามบ่มีก็
ตำบักหุ่ง
เออตำบักหุ่งจำแจว
<laughs> ในนี้ละนิสัยคนเฮา
ยามมีนี่กินเต็มที่เลย แต่ว่า มานี่ มาอันส้นนี่ป้าค่อนข้างที่จะหลายนะ
เข้มเข้มเข้มแล้วนะ
เหนียว เอิบเกลือไว้ได้ใช่แล้วเอิบเกลือไว้จีไร
เออ ใส่บ่ใส่ก็ย่า
มา มานี่ก็ให้แม่ครัวจัดการนี่แหละ
คือแบบนั้นคือใช่
ครัวปลา
ใช่มันขี้เหมือนกันนั่นเลย
เดี๋ยวพอ
บ่อันนี้ก็
อัน
ไม่ได้
ใส่แล้วก็เอือบเกลือไว้บ่
ใช่แล้วเอิบเกลือไว้เชาะเก็ตปลาขาวปลาคิว เช้านึงไปทางไหม้เลยใจนี่
ปลาก็มีแต่แนวแซ่บๆเลยได้
ไม่ได้ปี้มาแต่ เกือบไว้แล้วย่า
มีปลากดปลา
เอิบเกลือไว้ไม่ใช่
เสื่อม
มาปี้ปรากฏเอา
ปลากดกับตัวใหญ่ค่ะกะเลยเนาะ
ใช่แล้วบ่ตัวนั้น
ใช่แล้ว
ใช่พวกปลานะปลาเป
ปลานี่บ่
เออตัวนั้นน่ะ เอาไว้ใช่ น้อยนี่
ไหนได้ไปเอามาอีกละ
<laughs> ว้าเธอแต่พ่อยังดุด้วยดิ
โอ้
มีแต่ปรากฏเนาะ
แต่ปรากฏทั้งหมดเลย
เออมีแต่ปลากดทั้งนั้นเลย
อืม
เอาไปให้แม่ครัวคั่วอีก
อะ
เนี่ยมันดุแล้วนี่
เออ
ไปหามันได้
เป็นตาไปอยู่แล้วไงเนาะไปก็ได้แค่นั้น
งำเดียว
มันก็โคป่าอยู่
อ่ะนี่ก็กิน นี่ก็ไป การป้ามากก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเฮาก็ สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละเดี๋ยวจังได้ก็คลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกันใหม่เด้อทุกคน ไปกันมื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่ามันอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวคือฝนสิตกนี่ เดี๋ยวถ้าฝนตกก็มื้อแลงนะสิได้ ไปหากันกบอีก
รุ่นหกผม